ดีลำนี้ไม่แน่นไม่มาก
อืม
4 คน 5 คน
อ่ะไปตกหมึกเนี่ยเขาตกทั้งคืนเนาะ
ตกทั้งคืนครับ
คืนครับ
อ๋อ
อันนี้ผมถ้าชุดในชุดตกหมึกเนี่ย ผมจะต้องลงอีกประมาณ30,000 กว่า เครื่องปั่นทั้งไฟชุดไฟดวงหนึ่งมันตก 5,000
อื
ทั้งไฟทั้งบัลลาดของ
ม แล้วมีเรือผีไหมที่ว่า
พวกแบบ เรือผีหลอก
อ่ะครับเรือผีหลอก
เรือผีหลอกส่วนมากจะเป็นเรือแบบนี้เขาเรียกกันเรือผีหลอก เพราะมันเขาใส่เครื่องแล้ววิ่งเร็ว
อืม
จริงๆก็คือเรือผีหลอกเนี่ยมันแถวนี้ที่เขาเรียกกันเพราะว่า บางทีเราเห็นมันอยู่ตรงเนี้ย เราไปทำอะไรพักนึงอ้าวมันไปนู่นแล้ว มันวิ่งเร็ว
เรือผีหลอกอะนะอ๋อ
ใช่ครับเลยเรียกกันเรือผีหลอกมันผีหลอกอะหันไปทิ้งอ้าวหายไปแล้ว
อะไร
วิ่งเร็ว ไม่เหมือนเรือแบบนี้เรือแบบนี้มันช้า
อืม
เรือตรงนี่ทั้งไว้เก็บหมึกสด
อ๋อเหรอ
ใส่หมึกสดด้วย
เวลามาขึ้นทำหมึกช็อต
แล้ว อ๋อเราใส่น้ำแข็งเลยไหม
ไม่ใส่ครับเราจะเอาวางเรา
ไม่ใส่
เป็นเลยไหม
จะลอย ใช่เป็นๆครับทำหมึกเป็นเราจะมีถังแบบนี้เขาจะเจาะรูไอ้ที่อยู่โคนต้นมะขามเนี่ย
ครับ
แล้วเขาจะลอยน้ำไว้พอเราได้หมึกปุ๊บเราก็จะใส่ในนั้นเลย
อืม
อยู่นี่
นี่ พอถึงปุ๊บเราก็ลากค่อยๆลากขึ้นมาแล้วก็จะส่งเนี่ยบางคนก็จะมีรถมารับหมึก
อ๋อ
หมึกตายก็ราคาหนึ่งหมึกเป็นก็ราคา
เหรอ
หมึกตายขายเป็นโลหมึกเป็นขายเป็นตัว
หนึ่ง กิโลตัว
วันคืนหนึ่งได้กี่โลพี่
แล้วแต่นะของทะเลของมันไม่มีแน่นอนนะครับ
คืนหนึ่งได้กี่โลพี่
อย่างน้อ งผมมันเคยฟุ
แล้วแต่
เหรอ
กนะอาทิตย์นั้นมันอาทิตย์เดียวได้ 40,000 กว่า
โอ้
หมึก
แต่ก่อน
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
อาทิตย์เดียวได้
เหรอ
40,000 เพราะว่าโหหมึกเป็น ทีหนึ่ง100 กว่าตัว200อาทิตย์นั้นน่ะออกไปอ่ะ
ถ้าตัวละ
แล้วตัวละ 30
โอ
30
้
ตัวละ
100ตัวก็เท่าไหร่วะ
300 ตัวก็ 3,000 มันได้ 100 กว่าคืน
3,000 แล้ว
4-5,000
โห
6,000 อันนี้เฉพาะหมึกเป็นนะ
เอ้ผมเคยรู้จักคนที่เข้ามาตกหมึกรับจ้างคนนครสวรรค์เข้ามาตกหมึกรับจ้างนะ ผมก็ว่ามาเรืออะไรมายังไง
อ๋อ ใช่ใช่ครับอันนั้นมันก็จะเป็นอย่างผมบ้านๆเงี้ย
อืม
เอ้ยผมก็จะถามพวกเอ้ยชอบตกหมึกไหมมาตกไหม ให้ตัวละ10 บาท
อืม
เราก็จะให้เขาแบบสมมุติอย่างหมึกเนี่ยหมึกเราส่ง30เนี่ย
ครับ
เราก็จะเอา10 บาทเอาไหมมาตกหมึกตัวละ10 บาท10 บาท15 บาท เพราะเราเดี๋ยวเราก็ไปขายต่อตัวละ30เพราะว่าเขาไม่ต้องเสียเลยเรา เรือเราน้ำมันเรา แล้วแต่ความขยัน
อ๋อ
มีคืนไอ้วันนั้นน้องคนหนึ่งมันได้คืนเดียวมันตกได้200 ตัว มันได้ 6,000
โว้ เขาลงไปลึกไหมพี่ไกลไหม
ไม่ไกลครับบางทีเนี่ยก่อนถึงหน้าเกาะอีกเนี่ยเกาะอันเนี้ย
อ๋อก็ไม่มีคลื่นไม่มีอะไรทีทั้งนั้นนะ
ครับไม่ค่อยมีอะครับไม่ค่อยไปไกลมากอะไดหมึกมันแล้วแต่บางทีบางจังหวะ
มีคลื่นเราก็กลับเลยเนาะ
ใคร ใครไปตรงจุด
ฝนตกอ่ะถ้าฝนตกล่ะ
ฝนตกก็ไม่กลับครับฝนตกเราก็นอนเก๋งคลุมผ้า
เออ
ถ้าเกิดลมมันไม่ได้แรงมากจนถ้าลมแรงมากบางทีเราก็วิ่งแอบหลังเกาะ
โอ้ยลงไม่ได้แล้วผมกลัว
เพราะว่า
<laughs> น้ำทะเลผมกลัว
ลมถ้าลมไม่แรงมันก็ แอบหลังเกาะได้
หนึ่ง ชูชีพต้องมี
อืมเออนะ
ฮัลโหลครับ ครับครับครับ
เขามีการบูชาเรือไหมปีหนึ่งปีหนึ่ง
มีเดี๋ยวเวลาเราออกนี่เราก็ต้องไอ้นั่นแล้ว
เลี้ยง
ครับก็ส่วนมากเขาก็จะเหมือนกับการไหว้รถไหว้เรือ
อ๋อ ครับ
ครับ
เรือเนี่ยผมเชื่อว่ามีแม่ย่านางนะแต่รถนี่ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เอาจริงๆรถนี่ผมขับเนี่ยผมเอาตีนพาดพวงมาลัยเลยนะ
ครับ <chuckles>
ผมว่ามัน ผมไม่
ก่อน ก่อนจะขึ้นก็ไหว้นะ
ครับ
แล้วจะเหยียบหัวเรือลงก็ต้องไหว้
แต่รถผมก็เชื่ออยู่แต่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องพวงมาลัยเท่าไหร่แต่เรือเนี่ยผมเชื่อนะผมว่าต้องมีเนี่ยจริงๆเรือเนี่ย
มันก็ ถ้าอย่างเอาตามเป็นจริงนะมันอยู่ที่ว่า คนที่เขาทำเรือคนที่เขาเรียก จริงๆเขาต้องใช้คนที่มีวิชา
มันใช้วิชาจริงพี่จริง
ใช่ครับ มันต้องใช้เขาต้องใช้วิชาเรียกแม่ย่านางให้มาอยู่
ครับ ครับ
มาช่วย แต่พวกเนี้ย ผมก็ชอบเรื่องนี้นะผมว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นดาบสองคม
อ๋อ
หนึ่งเลยเราเรียกเขามาเราดูแลเขาดีเขาก็ดีให้เราแต่ถ้าเกิดเราหลงๆลืมๆออกบ้างไม่ให้บ้างอะไรบ้างเงี้ยก็เป็นดาบสองคมเหมือนพวกเลี้ยงกุมารทอง
เออถ้าเราเลี้ยงไม่อิ่มอะนะ
อา ใช่ครับพวกนี้จะเป็นเหมือนดาบสองคม
แล้วนี่อย่างเขาเรียกอะไรท้องเรือเหรอ มันจะถ้าเราเอาลงลึกๆแหลมๆลึกๆนี่มันจะไม่ดีกว่าเหรอ
มันก็ถามว่าดีไหมเหรอครับ
ไอ้อย่างนี้มันโอกาสคว่ำมันมีไหม
มันเวลาถ้าเรา โอกาสคว่ำมีไหมเหรอครับมันแล้วแต่คลื่นนะครับเจอคลื่นถ้าเราลงลึกเนี่ยบางทีเรามาใกล้ๆเรามาไม่ได้มันติด
อ๋อ
มันติด
แต่พวกนี้ระดับแบบ
ก็เหมือนกับเรือทรงนั้นนะครับเรือท้องแบนน่ะเรือไฟเบอร์น่ะอย่างนั้นน่ะน้ำตื้นๆเข้ามาได้
ครับ
อย่างของผมลำเนี่ยกินน้ำอยู่ที่ประมาณ90เซน
อ๋อ เขาต่อกันที่ไหนพี่เรือพวกนี้
โอ้อันนี้ผมไม่ค่อยทราบเลยครับน่าจะเป็นแถว แล้วแต่เขารับอะครับแถวประแสแถวนี้ก็แถวประแส น่าจะมีต่อเรือ
พวกนี้ฝีมือนะเก่งนะ
อา อันนี้ผมไปซื้อมาจากตัวเมืองระยองครับเนี่ยลำเนี้ย
อืม
อันนี้ลำนี้เขาจอดเก่าเจ้าของเขาจอดเก่าเขาทำไม่ไหว
โอ้แน่นอน ท่าพวกนี้ก็เป็นของการท่าแล้วเนาะ
ใช่ครับอย่างผมจอดเนี่ยผมเสีย
ของกรมเนาะ
กับพวกเนี่ยเสียกันปีละ1,000
โอ้ก็ไม่แพง
ไม่แพงครับไม่แพงถือว่าทำมาหากินได้
เดือนไม่กี่บาทเอง
ใช่ครับ
เดือนละ30 บาท
ใช่ครับปีละ1,000ถือว่าไม่แพง ปีละ1,000เองเพิ่งขึ้นปีที่แล้วเนี่ยปกติปี500
อืมครับ
ถือว่าไม่แพง
เดือนละ30กว่าบาท
ใช่ครับ อย่างผมออกกันก็จะอยู่ในกลุ่มของพรรคพวกก็จะอยู่ประมาณ5 ลำ
แต่พวกนี้ต้องมีทะเบียนใช่ไหมพี่
ใช่ครับทะเบียน
ขนาดนี้มีแล้วใช่ไหมทะเบียนนี่ต้องมีแล้วเนาะ
มีครับต้องมีหมดครับ
ภาษีมีไหม ต่อปี
ภาษี ต่อหน้า
หรือเสียเฉพาะท่าน้ำ เฉพาะค่าจอด
ผมก็เพิ่งมาเล่นเรือแบบเป็นเจ้าของตัวเองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมออกกับเพื่อนมา2 ปีแล้วผมว่าเฮ้ย มันเป็นเงินได้อะ
อืม
แล้วทำไมเรา ไม่เอาเองอะเพราะบางทีนะผม2 ปีเนี่ยผมสังเกตนะ ทำหมึกกันอย่างเดียวเนี่ย เฉลี่ยแล้ว3 เดือนเนี่ยมีเวลาทำ3 เดือนเนี่ยมีเงินแสนละ
หมึกเนี่ยนะทำหมึกอย่างเดียวเนี่ยนะ
100,000 ครับ ทำหมึกอย่างเดียวนะครับได้หมึกตกปลาบ้างอะไรบ้างเนี่ยเล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย
อืม
เดือนละแสนละเอ้ยปีช่วงเทศกาลเนี่ย3 เดือนมีเงินแสนละ
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะไปทำงานโรงงานทำงานโรงงานรับจ้างคนอื่นเขา
เอาแล้วถ้าเป็นช่วงฤดู ฤดูอะไรนะ วางไข่ล่ะทำอะไรที่นี่
ก็ส่วนมากอะ ที่ออกเนี่ยปีละแสนเนี่ย
พ่อมาแล้วเดี๋ยวหนูไปหาพ่อก่อน
เขาได้ เขาทำแค่ 3 เดือนเองที่เหลือก็ขึ้นหาทางอย่าง
เดี๋ยวก็มานี่
อืม
อื่นทำสวนบ้างทำอะไรบ้าง
อ๋อโชคดีจัง
ผมเลยคิดว่าเฮ้ย อย่างนี้ก็ดีป่ะบางทีไปตัดยางบางทีก็
อืมเนาะ
ตัดยางปีหนึ่งก็ไม่มีเงินแสนเก็บทำเรือเพราะว่าอยู่เรือมันไม่มีเวลาใช้
ครับ อ๋อโชคดีเด้คนเกิดแถวนี้
ดีครับผมว่าดีผมไปเที่ยวไม่ว่าเที่ยวเหนือล่องใต้บางทีอากาศแบบว่า อย่างจันทร์ตราดก็เวลาหน้าฝนฝนเยอะ
ครับ
ตราดนี่ฝนเยอะ
มันต่ำมันก็พอใต้เลย
เออหน้าฝนเอาไม่ได้เลยตราดหน้าฝนเอาไม่ได้เลย
อืม
ผมก็มาลองดู
เนี่ยผมชวนเพื่อนมาเนี่ยปีเนี้ยผมเพิ่งซื้อเรือเลยชวนเพื่อนมาบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าถูกใจยังไงรอสักปี2 ปีแล้วค่อย ซื้อเรือทำ
อืม
ถามว่ามีเงินสดบางทีเก็บเงินสดไว้แสนละบาทเนี่ยถ้าใช้ไม่คิดเนี่ยปีเดียวก็หมด
อืม
เออแต่เรือเนี่ยพูดง่ายๆเราซื้อมาแสนละบาทเนี่ยเราทำสัก2 ปีราคาก็ยังอยู่ประมาณแสนหนึ่งเราก็ขายได้
เออเรือมันไม่มันราคามันไม่ค่อยลงเหมือนรถด้วยนะผมว่านะ
ใช่
ยิ่งนานไปยิ่งแพง
ครับ จริง
เพราะว่ายิ่งแบบ
ทำดีๆอะไรดีๆเขามาเห็นว่า
เออ
ราคามันก็ขึ้น
ยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนด้วย นะ
<coughs>
เนี่ยเปลี่ยนเครื่องก็จบแล้ว
ครับ
ซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวเวลาขึ้นไปก็ทาสีทาอะไรใหม่จบ สวย
โอ้ยเข้าท่าเว้ย
เอาของแล้วมันก็เหมือนอย่างนี้เนาะ
เนี่ยแต่ก่อนแม่ผมเนี่ยตกปลากลางวันน่ะ ตกปลาเห็ดโคนเนี่ย เจ้าของเรือเขาก็เอาเรือน่ะไปลอยลำแถวเกาะแล้วเรือก็จะไหลไปทางกระแส
อืม
ตกวัน10 กิโลนะครับเนี่ยปลาเห็ดโคนเนี่ยกิโลละ100
โอ้โอ
วันหนึ่งก็ได้
้
30 โล
หักจากค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้แบบวัน700-800
เหมือนนั่งเล่นเอาง่ายๆนะ
นั่งเล่นแล้วก็ตกปลา
เหมือนเราไม่ได้ทำงานเลยนะเหมือนเราลงไปนั่งเล่นนะ
ใช่ สำหรับคนชอบอ่ะมันสบายเนี่ยผมก็เลยเอออย่างนี้ซื้อเรือมากลางวันก็ไป
เปิดวิทยุเปิดอะไรดูได้ไหมเสียงดังอย่างนี้ได้ไหม
โอ
ได้ครับ
้ยสบายเลย
สบาย
ปลาไม่ตื่นนะ
ไม่ตื่นครับ
โอ้สบายทั้งนั้นนะ เอาพี่ลักษณะสมมติว่าถ้าเรือเราดับ เครื่องเสียอย่างนี้ทำไงนี่ฮะ
โทรหากันครับ เออครับโทรหากัน
<chuckles> อืม
ไปแล้วมั้ง
อืม
ไปก่อนครับ
ครับผมครับครับพี่โชคดีครับ อ๋อ โอเค โอ้สุดยอดครับสุดยอด <chuckles> บาย <coughs> โอ้ อาชีพหากินครับ พี่น้องทั้งระยองจันทร์ตราดนี่ เข้าท่าเลย จั่งว่า น้ำคือชีวิต น้ำคือชีวิตอีหลีครับ นี่มันเป็นศาสตร์การใช้ชีวิตอย่างหนึ่งเดะ มันเป็นศาสตร์การใช้ชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครชีวิตใครที่ว่า น้ำนี่สำคัญครับต่อโลกระดับโลกก็สำคัญนะเพราะว่าน้ำนี่70%ของพื้นที่ของโลกเลยนะ แม้แต่ร่างกายเราเนี่ย70%ของร่างกายเราเนี่ยก็เป็นน้ำ ถึงว่า คนจีนเขามาอาศัยอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับน้ำทะเลอย่างงี้เขาจะชอบครับ เขาจะมาอาศัยอยู่ในน้ำใกล้ๆน้ำทะเล เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตจริงๆไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นการใช้สอยหรืออะไรหลายๆอย่างเดินทางก็ได้ อ่ะ นักท่องเที่ยวชาวจีนกำลังลงเรือนะฮะสปีดโบ๊ท ข้ามไปไหนผมไม่รู้ แจวครับเรือแจว แจวเรือแจว <laughs> ไปไหนแล้วครับคุณแนนนี่
ฮะ
ไปไหนครับนี่
ไปเกาะมันนอกปะ 20 นาทีก็ถึง
ก็
อ๋อ
ลงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เหรอ
<laughs>
เป็นหนูที่กระโดดลงอะ
โอ้ เกาะมันอยู่ตรงไหนล่ะเกาะมัน
เกาะมันนอกเกาะมันในไปประมาณ20 นาทีค่ะ
อ๋อ กลับมาแล้วก็
ประมาณ บ่ายโมงครึ่งค่ะถึง
อ๋อครับ อืม เกาะมันนะฮะ อืม อ๋อ น่าสนุกครับ น่าสนุกน่าสนุก น่าสนุกน่าสนุก <laughs>
เอาแล้วมึงไม่ขึ้นนะให้ลูกค้าคอยทำไมเนี่ย ยังไม่มาเลย ไม่มาปล่อยไว้นะนั่งตั้งนานไม่เข้า เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกคอยลูกค้าคอย แล้วดูเรือดิ
มีอีกไหมที่นั่งได้อีก3 คน
ไป โดนทีบ ทำไมแกล้งไกแอนแบบนี้ ว่าไม่มีใครเล่นเจ็ตนะแต่ว่าเดี๋ยวไป สวิตแลบอยู่นู่นนะ
ไปนอน
ไม่ได้ทำงานด้วยช่วยขายดำน้ำด้วย
ดำ ไหนอยากให้ไปไม่ไปไหนบอกว่าไม่อยากให้ลูกค้าไปไม่อยากไป
คนเดียวออกไม่ได้นะขาดทุน อ้วนดีดำคนเดียวเองอะ แต่ว่าเดี๋ยวดูไปดูอีกที
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็
ถ้าเขาไม่มีเพื่อนเขาก็จะไม่ไปหรอก
น่าสนุกครับ
ไปป่ะ
ผมก็อยากไปเหมือนกัน
ไปแอนเดี๋ยวให้ ไป
ไปเถอะครับไม่เป็นไร กลับมาบ่ายโมงเลยเหรอ อืม
เออ พนักงานเรือก็ทำได้หมด ขายมะพร้าวต้อง13 ลูกนะวันเนี้ย
น่าสนุกเนาะ
อ้วน เกตกับขวัญลานะก็ให้อายไปอยู่เขียนบิลแล้วก็เก็บตังค์ให้ใครเก็บ
รอบหน้าขอไปนะครับเจ๊ รอบนี้จอดรถยังไม่โอเคเท่าไหร่
อ๋อ
<laughs> เอาผมนึกว่าอ๋อไอใช้ตัวเล็กลากเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นเอาขึ้นพี่อันนั้นสมอ
ไม่ไอตัวนี่คันเล็กนี่เขาเรียกอะไร
มาวันนี้เจตสกีก็ปาตามไปเล่นที่นู่นไง
อ๋อเหรอ
เออเขาก็ขับไปตามไปเขาถึงไป
รอบหน้าผมขอไป
ไปนั่งกับเจตไปเลย
อืมอ๋อ
อ้วน
<laughs>
เอาพี่คนขับไปด้วยเขาอยากไป นั่งเจ็ต
ไปได้เหรอ
ได้
อืม อืม
ได้ เดี๋ยวให้เรือใหญ่กว่านี้ก่อนนี้มันเป็นสเปคเรือเล็ก
ครับโอ้ขอบคุณมาก
จ้า มาดูบรรยากาศเผื่อ
ครับ มันมีบ้านคนอาศัยไหมครับเจ๊อยู่ข้างใน
ไม่มีหรอก
เหรอ
เกาะเป็นเกาะส่วนตัวเกาะท่องเที่ยว
เหรอ สุดยอด
เป็นเกาะส่วนตัว มีก็แค่พนักงานเรา พี่ในนู้นอ่ะมีร้านข้าวอะไร
ครับ โอเคหากินข้าวก่อน เดี๋ยวรอบหน้าไป ถ้าได้มาอีก เพื่อไก่ใจดี โอเคครับผม